ลองจินตนาการดูว่า ถ้าในปี สองพันแปดสิบ โลกของเราสามารถผลิตพลังงานสะอาดได้ไม่จำกัด และเพียงพอต่อทุกคน อะไรจะเกิดขึ้น หลักการสำคัญคือปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งเป็นการรวมตัวกันของนิวเคลียสอะตอมเบา เช่น ไฮโดรเจน เพื่อปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา เหมือนกับที่ดวงอาทิตย์สร้างพลังงานนั่นเอง แตกต่างจากฟิชชันตรงที่ฟิวชันไม่สร้างกากกัมมันตรังสีที่ต้องจัดเก็บ และเชื้อเพลิงหาได้ง่ายจากน้ำทะเล นักวิทยาศาสตร์กำลังทดลองสร้างเตาปฏิกรณ์ฟิวชันบนโลก ตัวอย่างเช่น โครงการ ITER ที่กำลังพัฒนาระบบโทคาแม็ก ซึ่งใช้สนามแม่เหล็กแรงสูงกักเก็บพลาสมาที่ร้อนจัดกว่าดวงอาทิตย์ เพื่อให้ปฏิกิริยาฟิวชันเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเทคโนโลยีนี้สมบูรณ์ ในปี สองพันแปดสิบ พลังงานฟิวชันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักที่ขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ ยานพาหนะไฟฟ้าที่บินได้ และโรงงานผลิตอาหารแบบแนวตั้ง เราจะเห็นบ้านเรือนมีไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟหรือมลภาวะ ชีวิตประจำวันของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อนาคตพลังงานในปี สองพันแปดสิบ จะไม่ใช่แค่ฟิวชันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาแบตเตอรี่โซลิดสเตทประสิทธิภาพสูง การเก็บพลังงานหมุนเวียนจากแสงอาทิตย์และลมในระดับมหภาค และการสร้างโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่กระจายตัว เราจะก้าวสู่ยุคที่พลังงานสะอาดเป็นรากฐานของความก้าวหน้าทางอารยธรรมอย่างแท้จริง สิ้นสุดวิกฤตพลังงานและมลภาวะ สร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน